อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ไอ บี ด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆขอบคุณครับบ๊ายบาย
Yes, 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 yes. Yes.
อะไร คิดว่าผมจะสุ่มเหรอตู้นี้เนี่ยนะ บอกได้เลยว่าผมเนี่ยจะไม่มีทางสุ่มตู้นี้แน่นอนเลยนะครับเพราะอะไรน่ะเหรอ ถามหน่อย น้องใช่นางเอกป่ะ นางเอกที่แท้จริงคือต้องเอาตัวจุ่มน้ำเหรอก็ไม่หรือจะเป็น ต้องเอาถุงเท้าจุ่มน้ำมันก็ไม่ใช่แล้วนางเอกที่แท้จริงควรเป็นยังไงครับทุกคนครับนางเอกที่แท้จริงควรเป็นอย่างนี้ทุกคน ดูดิ โอ้ โอ้ ละทวยอะ ดู ดู โอ้ โห ผมรักน้องโยอิมิยะเจอกันใหม่ตู้หน้านะครับบ๊ายบาย